ผมจะมาเล่นเกม Special Force Group สอง ฮะ กดเข้าไปในโหมดนี้ เลือกโหมดนี้ แล้วก็สตาร์ท เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วกัน ภารกิจในวันนี้ก็มีไม่มาก ก็เราต้องไปบุกมัน <coughs> ขึ้นไปเช็คบนนี้ก่อน โอเค มันถูก killer ไปหมดแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เออเคยโดนหัว เราต้องหามันให้เจอและจัดการมัน เกือบตาย โอเค ยิงไป <coughs> มันอยู่บนนั้น รีบเลย เฮ้ย เราไม่ได้ชนะ แต่เวลามันหมด เราต้องฆ่ามันให้หมด เหลืออีกคนเดียว เออ คิดอะไรดีๆได้ละ เราลองซื้อ เอ ยู จี ไหม ไม่รู้อ่ะ น่าลองดู ดูปืนสักหน่อย อยู่ไหนแล้ววะ เล่นตานี้เสร็จแล้วพอ พอละ